จองพื้นที่ Handle ช้าไประวังเนี่ยใช้ชื่อของคุณไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนใช้ YouTube เยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้มีเป็นแบบเรื่องใหม่นะครับ เกี่ยวกับ YouTube มาอัปเดตให้คุณฟัง เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันครับอ่าตัวนี้นะครับก็คือ Handle นะครับ ซึ่ง Handle คืออะไร เดี๋ยวเรามาเท้าความนี้ก่อนครับ Handle ใน YouTube เนี่ยมันจะใช้นะครับในการเรียกชื่อคุณได้ง่ายๆ หรือเวลาที่ใครบางคนเนี่ยเขาอ่านชื่อ YouTube คุณก็จะอ่านได้ง่ายขึ้นครับ Handle เนี่ยมันคล้ายๆกับตัวแฮนด์ account ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มันจะใช้กับอะไร อันนี้โอป้าแคปมาไว้ให้ เช่นนะ at sign นะครับ user หนึ่งสองสาม ยู อาร์ แอล ของช่องเราก็จะเป็น เอช ที ที พี นะครับ แล้วก็ YouTube แล้วก็ตามด้วย at sign ชื่อช่องของเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คนค้นเจอเราง่ายขึ้นด้วยนะครับ ความโดดเด่นก็คือเวลาที่คุณสร้าง short ขึ้นมา มันจะสามารถใส่เป็นแบบนี้ได้ครับ อ่ะ อันนี้โอป้าแคปให้นะครับ เนี่ย at sign your handle สมมุติว่าชื่อคุณนะครับ ชื่อ creator handle นะครับ คุณก็สามารถตั้งชื่อได้ คนจะสามารถเรียกชื่อช่องของคุณได้อย่างถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นของช่องโอป้าใช่ไหมครับ เป็นโอป้าอีสาน ก็ใส่เป็น at sign โอป้าอีสานแบบนี้เป็นต้นนะครับ และข้อดีก็คือเวลาที่เราเนี่ยอยากจะค้นหาใครบางคน แล้วเรามากดคำว่า at sign แล้วก็ตามด้วยชื่อคนคนนั้นเนี่ย หรือชื่อช่อง handle เขานะครับ เราก็จะสามารถค้นหาได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันครับ เช่นคุณ at sign โอป้าอีสานนะครับ at sign O P P A E S A N คุณก็จะเจอช่องโอป้าเช่นเดียวกันครับ นอกเหนือจากการที่ search ชื่อปกตินะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ พวกคนสามารถแท็กเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีการแท็กวิดีโอด้วยนะ สมมติว่าคุณโพสต์วิดีโอลงไปแล้วคุณอยากจะแท็กใครสักคนหนึ่ง ตอนนี้นะครับเชื่อว่า YouTube เนี่ยกำลังปรับนะครับอัลกอริทึมแล้วก็หน้าต่างต่างๆนะครับให้แบบมันใหม่อัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีตัว Handle ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาพยายามปรับให้อัปเดตนะให้มันมีลูกเล่นเยอะมากขึ้นเหมือนที่เราแท็กคนแล้วก็ใส่ at sign เลย ซึ่งก็จะเหมือนกับตอนที่เราใช้ไอ้พวก TikTok หรือว่าเจ้าพวก Facebook นะครับ แล้วเราก็อัปเดตใช่ไหมแบบนี้จะทำให้คุณเนี่ยนะถูกค้นหาง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับเนี่ยคนค้นหาง่ายขึ้น และ Handle คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยสำหรับบางคนนะครับที่ใช้อยู่เนี่ยอาจจะมีการแจ้งเตือนสมมุติว่าเวลาที่คุณเข้า YouTube นะครับของโอป้าเนี่ยมันแจ้งเตือนละทั้งสองช่อง และถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีคุณจะเช็คได้อย่างไรนะครับ คุณมาที่หน้าเนี่ยครับหน้าหลักตัวนี้แล้วคุณกดที่รูปเนี่ยครับดินสอกดเข้าไปเลยนะครับ กดที่รูปดินสอ คราวนี้นะครับตรงนี้ก็จะมาใส่ Handle ได้ สมมุติว่าคุณเนี่ยไปมีการแจ้งเตือนแล้วแล้วคุณหลงกด cancel ออกนะครับ หรือบางทีเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเรามีหรือเปล่า เราก็กดมาที่ตรงเมื่อกี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่เนี่ยครับรูปดินสอตัวนี้นะครับ แล้วคุณก็รีบใส่ทำไมต้องบอกให้รีบใส่ครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสมมตินะมีโอป้าอีสานคุณเชื่อไหมครับว่ามันก็อาจจะมีคนก๊อปปี้ชื่อเราไปใช้เยอะแยะมากมาย เราก็ไม่รู้ว่าใคร สมมติว่าเราชื่อขวัญนะอาจจะมีคนใช้ขวัญหนึ่งสองสามสี่ขวัญสามสี่ห้าก็จะมีเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะคุณเป็นชื่อเดียวต้องรีบตั้งนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของ handle ละ คนอื่นจะมาใช้ซ้ำไม่ได้ เช่น ขวัญอ่ะเฮ้ยมีคนใช้แล้วนี่หว่า เราก็ต้องเป็นขวัญหนึ่งสองสามสี่มันก็มันดูกิ๊กก๊อกเนาะ เพราะฉะนั้นรีบจองไว้นะครับ อย่างโอป้าก็ใส่เป็นชื่อเดิมเลยโอป้าอีสาน Master Coach NLP นะครับ คือใส่ แบบเต็มยศเลยนะครับโอปป้าอิสานเนี่ยพอเวลาที่คุณเนี่ยเอา ยู อาร์ แอล ไปแปะต่อไป มันก็จะไม่เป็นแบบตัวขยักขยือมั่วๆละไม่ยาวละนะก็จะเป็นชื่อคุณเลยนะพอเวลาคนค้นหาคุณก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าก็เลยใส่เป็น at sign โอปป้าอิสาน Master Coach NLP อันนี้ก็เป็นตัว handle นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกเนี่ยตอนเช้ามันมีแจ้งเตือนใช่ปะนี่นะเอาให้ดูอีกรอบเนี่ยครับมันจะมาแจ้งเตือนคุณเลยนะครับใน YouTube นะครับนี่เลยอย่างอันนี้โอป้ามีหลายช่องเนาะ Motivation Podcast ได้เวลาเลือก Handle แล้วนะครับ คุณก็แค่กดเลือก Handle เข้าไป แล้วมันก็จะถามว่าคุณจะใส่ Handle อะไรนะครับ คือตอนเช้าเนี่ยไม่ได้แคปจอตัวนี้ไว้ แต่แคปตัวนี้ไว้ให้กับคุณนะครับ สรุปแล้วก็คือ Handle เนี่ยนะมันจะกลายเป็นชื่อของคุณเนี่ยต่อจาก เอช ที ที พี แล้วก็ YouTube นะครับ มันจะทำให้คนค้นหาคุณง่ายขึ้น เวลาที่คุณไปแปะลิงก์ช่องทางต่างๆ คนก็จะแบบกดเข้ามาแล้วก็จำง่ายขึ้นค้นหาง่ายขึ้นนะแท็กได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากๆ ใครที่ทำ YouTube อยู่นะครับ อย่าพลาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวชื่อมันจะไปซ้ำแล้วเดี๋ยวชื่อเราเนี่ยมันจะไม่ไม่เป็นตามที่เราต้องการนะครับ รีบไปเลยนะครับ ใครที่เป็น Youtuber เนี่ยก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะไปทำนะครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีนะครับ